อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเก็บกาวปะเก็นกันนะครับ คือปกติเนี่ยกาวปะเก็นที่เราใช้เนี่ยพอเราใช้ไปแล้วเนี่ย เราปิดฝากลับมาเนี่ยเป็นกรณีที่เราไม่ได้ใช้บ่อยเนาะเราไม่ใช่ช่างเราไม่ใช่ ร้านอะไรเงี้ยนะครับ มันจะแข็ง แข็งแล้วก็ แล้วก็บีบไม่ออกอืมประมาณนี้ แข็งแล้วก็บีบไม่ออกนะครับ อืมเดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บกาวปะเก็นนะครับ อันนี้คือผมเก็บไปแล้วนะครับ คือปกติพอมันแข็งแล้วมันบีบไม่ออกเนี่ย มันก็จะ มีการเทคนิคคือมาเจาะคัตเตอร์มาเจาะแถวๆนี้อันนี้โป้งบริเวณโป้งผมนะ ก็เจาะไล่ๆไปเรื่อยแต่ก็แข็งแข็งอยู่ดีครับ ใช้ได้อย่างมากก็ ก็สองครั้งสามครั้งอ่า แต่นี่ครับ อันนี้คือวิธีการเก็บกาวปะเก็นที่ ที่ผมใช้นะครับ ใช้จนแทบจะเกือบหมดหลอดเลยนะครับ ก็คือ ใช้ตัวมันนะครับปิดมันเอง เนื่องจากว่ามันเกิด อากาศนะครับ มันมีอากาศ มันสัมผัสอากาศแล้วมันก็แข็งนะครับ เพราะว่าพอเราแกะแล้วมันปิดไม่สนิทเนาะฝาอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ช่วงนี้แข็ง บางทีแข็งมาถึงนี่ทิ้งไว้นานๆนะครับ อ่า ก่อนเราพอเราปิดฝาเสร็จนะครับผม ก่อนเราจะปิดฝาเนี่ย เราบีบตัวมันนะครับ บีบตัวมันออกมาให้อยู่ในนิ้วเรานะครับ นี่ผม นี่เป็นที่ผมเก็บไว้นะครับ ให้อยู่นิ้วเรานะครับ พอประมาณนะ ประมาณนี้ครับ พอเราปิดฝาเสร็จเราเอาป้ายครับ กาวปะเก็นตัวมันเองนะครับ ป้ายปิดไว้ครับ เนี่ยครับ ก็จะอยู่นานนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้ครับ ใช้ได้ยาวเลยครับ เพราะว่าอากาศก็จะไม่เข้าครับ ด้วยเอาตัวมันเองนะครับ ยอมยอมยอมเสียประมาณหนึ่งครับ นิดหนึ่งไม่เยอะไม่ไม่เยอะ อาจจะถือเยอะก็คุ้มครับ อืม ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้อีกค่อนข้างจะเกือบหมดหลอดเลยครับ อันนี้ นี่ผมเป็นหลอดหลอดที่ที่สามแล้ว ครับผม ขอบคุณครับ